เอ่มโอเค สวัสดีนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีชื่อ นะ อาจจะได้เห็นแบบเพื่อนเราไลน์โอเค โอ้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 นะทำไมแบบเข้ามาแล้วแบบไก่ชอบตาย อะไร ลายอะไรกันนักหนาคืออะไร เรายังไม่รู้เลยเราขี้เกียจเข้าไปอ่ะอืมก็เห็นว่าเพื่อนบอกกันอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะมีภาษาอังกฤษนะต้องใช้ข้าวเยอะๆเพราะว่าเราไม่อยากใช้ข้าวที่เราปลูก <laughs> แล้วจะปลูกทำไมก็ได้ความที่แบบแบบหนึ่งอะอยากให้น้องมาเล่น ถ้าน้องมาเล่นก็สนุกเลยออกวันจันทร์หลายคนอาจจะงงนะ Creeper นะคะมันออก Creeper ก็คือว่า อธิบายยังไงดีเราเก็บได้มาแปดอันนะ โอเคไปเลี้ยงไก่เรา ไข่ทั้งหมดที่มีอยู่นี่ ไก่เราน้อยอยู่เราต้องเก็บให้ได้ เวลสามสิบให้ได้เพื่อจะแบบดาบเป็นชาร์จยังไงเอาสีหมดละแบบจะได้แบบดาบเป็นชาร์จไฟอย่างเงี้ยใครตั้งชื่อกลุ่มโอ้นะคะ ตอบเพื่อนก่อนโอเค แล้วก็มาต่อกันก่อนต่อนะเราบอกว่าเพื่อนมาถามว่าคลิปอะไรมันอัดมันมันรู้ด้วยว่าเราอัดอะไรกำลังจะถามอีกเนาะจะถามอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ยอึบทำอะไรอะลืมละ โอ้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  โอ้ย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  บัก ชอบบักเนี่ย ไปโรงเรียนดีกว่าเออเออทำฝาข้าวพัง ไปเอาจอบมาละจอบสด โอเค อึ๊บ อึ๊บไปโรงเรียนดีกว่า ไปบอกว่าไม่จริงหรอก เอ่อ โอเค นี่นะเพื่อนเราก็เคย เอ่อเข้าเซิร์ฟนี้นะคะเพื่อนคนที่บอกว่า เอ่อมันอัด Minecraft อยู่ไอ้นั่นน่ะนั่นแหละคนนั้นแหละนี่นะคะคือคือเป็น เอ็น พี ซี คุยทำฟาร์มไม่เป็นคนเนี้ย มี ขนมปังอยู่สอง ก็ไม่มี ชั้นบนก็จะเป็น มี กับโรงอาหารไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรมาก เราต้องทำแท่นไปตัดไม้กันดีกว่า ตรง โอ เค เราจะทำแบบเอ่อเป็น สลับโซน ใช่หรือเปล่า นี่แต่ไปเผากันดีกว่าสักสี่อัน ขอตัดไม้สักต้น ตัดไม้สีขาวนี่ ถามว่าทำไมไม่ชอบถืออุปกรณ์ ก็เพราะว่า เป็นขี้เกียจถือนั่นเอง ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก เออไม่อยากให้ของมันพังนั่นเอง โอ๊ยโอ๊ย โอเคเอาไปเอาหินมาก่อน น่ะหินมีแต่กองเต็มอะ โอเค แอบดูน้อง โอเค เก็บไม้ก่อน ไก่ฟักไข่ ฟักรู้สึกว่าจะฟักประมาณสัก สามฟอง สี่ โอเค โอเค เนี่ยไอเนี่ยมันเรียกว่า สโตนอะไรสักอย่าง โอเคทำไปสองอัน เออ ต้องทำอีกสองอันขี้เกียจทำแล้วเนี่ย ทำแบบไม้ไปก็แล้วกัน ไม่เอา ปลูกต้นไม้ก่อนดีกว่า โอ้ย โอเค มันไม่ตัดไม้เนี่ยโอ้เดินเข้าๆออกๆ ข้างนอกเป็นไม้ข้างในเป็นแปลกดี ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยว โอ้คุยกันอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะเป็นสมุดทำเป็นแบบสมุดการบ้านอะไรเงี้ยเออเออเออ ว่า แอะ เดี๋ยวค่อยทำ ไอ้ไอ้เนี่ย โอ้ เปลืองอุปกรณ์ เออทำแบบนี้ไปเลย ขี้เกียจกลับไปเอาไม้ในบ้าน แต่แถวๆเนี่ย ต่อไปสักอีกหน่อย เรื่องมากเลย โอเค ทำอีก ไม้มาก โอเค เสร็จเรียบร้อย เออ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย